สัประยุทธ์ทะลุฟ้าปณิธานแรงกล้าแห่งทวีปมัชฉิม ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าสู่ด่านสุดท้ายของงานชุมนุมโอสถเซียวเหยียนพบว่ามู่กูก็เข้าแข่งขันเช่นกัน ยิ่งกระตุ้นให้เขาอยากจะคว้าตำแหน่งผู้ชนะมากขึ้น ในตอนที่เพลิงแก่นมหันนบของมู่กูกลายเป็นงูดำนั้นเซียวเหยียนได้เรียกบัวเพลิงพุทธาภิโรธในร่างมังกรเพลิงออกมาพริบตาเดียวก็เรียกเสียงฮือฮาจากคนทั้งงานได้ จากนั้นโอสถระดับแปดก็ตามออกมายิ่งทำให้เกิดเสียงอุทานกึกก้องไปทั่ว ทว่ามู่กูกลับสร้างสายฟ้าโอสถสีสีออกมาทำให้งานชุมนุมโอสถเข้าสู่จุดสูงสุด ในขณะที่ทุกคนต่างคิดว่าผู้ชนะงานชุมนุมโอสถจะตกไปอยู่ในมือมู่กูตัวแทนจากตำหนักเจตพูดเซียวเหยียนจะพลิกกลับสถานการณ์นี้ได้อย่างไร
จะแข็งตายไหมเนี่ย
สิทำไมมันหนาวจัง
หนาวแบบนี้ ลมหนาวรุนแรงมาก
สั่นไปหมดแล้วเนี่ย แซงถ้าเป็นเล่นใหญ่ อย่าว่าแต่ชนชั้นผู้เยาว์อย่างเจ้า ต่อให้เป็นเท่าบัดซบเจ้าเฉินมาเองข้าก็ไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา
ยังเจ้าน่ะเหรอ เจ้ายังไม่คู่ควรให้อาจารย์ข้าออกรบ
นั่นคือ
เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกคิดไม่ถึงว่าแม้แต่เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเย่าเฉินก็มอบให้เขา
เจ้าเด็กคนนี้ควบคุมไฟวิเศษถึงสามชนิดสมกับที่เป็นลูกศิษย์ของเย่าเฉินแล้ว
คนทั่วไปมีไฟวิเศษแค่หนึ่งชนิดยังยากเขากลับมีถึงสามชนิด
เจ้าหมอนี่โชคดีเกินไปแล้ว
เจ้าหนูสมควรตาย ไฟวิเศษพวกนี้ไม่ช้าก็เร็วจะต้องเป็นของข้า เจ้าเด็กนี่คิดจะทำอะไรกันนะ
พวกเจ้ายังจำพฤติกรรมบ้าระห่ำตอนเย่าเฉินปรุงโอสถระดับแปดปีนั้นได้ไหม
เจ้ากำลังพูดถึงวิชาเลื่อนจิตของเย่าเฉินเหรอวิชาลับนี้เป็นผลงานชิ้นเอกที่เย่าเฉินพอใจที่สุดในชีวิต
ดูท่า จะได้ศึกษาความรู้ของเย่าเฉินมาทั้งหมดแล้ว เสวียนคงจือ ครั้งนี้เจ้าต้องขอบคุณเขาจริงๆแล้ว
ถึงขั้นนี้แล้วยังไม่ควบคุมกำลังไฟอีกไม่ช้าโอสถจะต้องเสียหายเพราะเจ้า
การจะสร้างสมดุลให้ฤทธิ์ยาของโอสถที่ปรุงสำเร็จแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยขั้นตอนเล็กๆน้อยๆล้วนทำให้ปราณวิญญาณในโอสถสูญหายไป ถึงเวลาใช้ผงบำรุงวิญญาณแล้ว สังเวยโลหิตจิตหวนคืน
ดูเร็วสายฟ้าบนอากาศเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
อะไรกันเนี่ย
เลื่อนระดับเป็นสายฟ้าโอสถสี่สีแล้ว
แต่เท่าสมควรตาย แต่วิชาเลือดจิตก็ถ่ายทอดให้เด็กคนนี้เหรอเนี่ย
สายฟ้าโอสถห้าสี
โอ้เหยียนสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงๆสุดยอดเลย สู้ๆนะเซียวเหยียนสู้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 เหยียนสู้สู้ นะเซียวเหยียนสู้สู้
เซียวเหยียนสู้สู้
สู้สู้
สู้ๆนะ
เขาทำสำเร็จแล้ว
จากนี้ไปต้องดูว่าเซียวเหยียนจะไปได้ถึงขั้นไหน
เกิดอะไรขึ้นสายฟ้าโอสถหลอมประสานแล้ว
ฮะเครื่องป้องกันฟ้าผ่านี้แต่จะต้านทานสายฟ้าโอสถและการหลอมประสานไม่ไหว
นี่เป็นสายฟ้าโอสถห้าสีที่ไม่ใช่คนต่ำต้อยอย่างเจ้าจะรับไหว รอความตายเถอะ
ดูสิ
เครื่องป้องกันฟ้าผ่าเกิดรอยร้าวอย่างเห็นได้ชัดแล้ว หากเครื่องเสียหายด้วยพลังของเซียวเหยียนในตอนนี้ไม่มีทางรับสายฟ้าโอสถระดับนี้ได้เลย
เซียวเหยียนเจ้ารีบถอยไปเครื่องป้องกันฟ้าผ่าจะแตกแล้ว
เจ้าเด็กคนนี้ช่างอวดดีเกินไปแล้ว แตกแล้ว
ข้าอยากเห็นนักว่า ด้วยพลังของเจ้าวันนี้จะรับสายฟ้าโอสถห้าสียังไง
โอ้ย
หนีก่อนเร็ว
ไม่ได้แล้ว
หนีเร็ว
ไป
เสียวเหยียน
หุ่นมารดิน ไป เลื่อนขั้นแล้วล่ะ เช่นนั้นก็ควรจบได้แล้ว
สว่าง โลกไปที
เฮ้ยเจ็บใจนัก
มีของล้ำค่าแบบนี้ด้วย หุ่นเงาที่ดูดซับพลังฟ้าคำรนได้ ในอดีตข้าเคยเห็นในถ้ำโบราณครั้งหนึ่ง นึกไม่ถึงว่าวันนี้จะได้เห็นอีกครั้ง
เย่าเฉิน ลูกศิษย์ของเจ้าโดดเด่นเหมือนเจ้าในปีนั้นเลย หากเจ้าอยู่ที่นี่จะต้องภาคภูมิใจมากเช่นกัน
อาจารย์ ได้เดินบนเส้นทางที่ท่านเคยเดินในอดีต ประสบเรื่องราวที่ท่านเคยประสบในอดีตถึงได้ทราบความยากลำบากของท่าน ท่านเคยบอกว่า เส้นทางฝึกปราณไม่มีสิ้นสุด ขอเพียงหัวใจมีไฟ จึงจะส่องสว่างเส้นทางข้างหน้าได้ เป็นยังไงบ้าง วันนี้ศิษย์ไม่ได้ทำท่านขายหน้ากระมัง จริงสิ หลายปีมานี้สหายของท่านไม่เคยลืมเลือนท่านเลย พวกเขาต่างคิดถึงท่านมาก ข้าก็ คิดถึงท่านมากเช่นกัน
ระหว่างโอสถด้วยกันถือจิตวิญญาณเป็นสำคัญ ข้าขอประกาศ ผู้ชนะงานชุมนุมโอสถครั้งนี้ก็คือเซียวเหยียน
เก่งมาก
ยอดเลย
ดีมากเยี่ยมเลย
เก่งมาก
เหยียนเยี่ยมมาก
ตลอด
เห็นหรือไม่นั่นคือสหายข้าเองสหายข้า จบจากใจ
ดูเจ้าทำท่าเหมือนไม่เคยเห็นโลกกว้างอย่างนั้นล่ะ
เซียวเหยียน ในฐานะผู้ชนะเจ้าจะได้รับสิทธิ์เป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงตัวเก่งของหอคอยโอสถ ยังมีรางวัลคัมภีร์สำหรับผู้ชนะ เป็นเคล็ดวิญญาณฝึกปราณที่ตกทอดมาจากบรรพกาลวิชาวิญญาณไพ่หลี
ขอบคุณท่านหัวหน้าสมาคม
อีกสองวันก็คือเวลาเปิดดาราจักร ผู้ที่ผ่านสิบอันดับแรกของงานชุมนุมโอสถในวันนี้จะมีโอกาสได้เข้าร่วมเพื่อพิชิตเพลิงอัคคีตรีสหัส
ในที่สุดก็จะได้เห็นไฟวิญญาณฆ่าไม่ตายในตำนานนั่นแล้ว
อืม
หัวหน้าสมาคม
ข้าขอแนะนำ ท่านนี้คือหัวหน้าสมาคมเสวียนอีเจ้าเรียกนางว่าน้าเสวียนก็ได้ นางและอาจารย์เจ้ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา
เจ้าบ้า พูดเหลวไหลอะไรนะ
ปฏิกิริยารุนแรงมากหรือว่าระหว่างนางกับอาจารย์ เซียวเหยียนคำนับเสวียนอีขอรับ
อืม
ท่านนี้คือหัวหน้าสมาคมเทียนเหลยจือ
งานชุมนุมโอสถครั้งนี้โชคดีที่มีเจ้า
กลับมาเข้าเรื่องเถอะ วันมะรืนพวกเจ้าก็จะเข้าสู่ดาราจักรซึ่งเป็นห้วงอากาศที่พวกเราสามคนร่วมกันแหวกจนขาดออกมาทว่าเพลิงอัคคีตรีสหัสก็ถูกปิดผนึกอยู่ในนั้น
พวกเรากังวลว่าหากตำหนักเจตพูดพิชิตไม่ได้จะต้องทำลายผนึกทิ้ง
ข้าว่าตอนที่ดาราจักรเปิดพวกเราสามคนจะรักษาตราผนึกของดาราจักรไว้จึงไม่อาจเข้าไปได้ดังนั้นที่เรียกพวกเจ้ามา เพราะหวังว่าพวกเจ้าจะให้ความร่วมมือกับผู้อาวุโส หยุดยั้งการกระทำที่ไม่เหมาะสมของมู่กูให้ได้ หากมีพฤติการทำลายตราผนึกเกิดขึ้น ให้พวกเจ้าบีบไข่มุกนี้จนแตก ถึงตอนนั้นผู้แข็งแกร่งของหอคอยโอสถจะรุดหน้ามายังดาราจักรช่วยพวกเจ้าอีกแรง
ความอยู่รอดของหอคอยโอสถต้องอาศัยพวกเจ้าแล้ว
เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน นับแต่วันนี้ไปเซียวเหยียนจงพักอยู่ในหอคอยโอสถอย่างสบายใจเถอะ
ขอบคุณหัวหน้าสมาคมทั้งสาม
ว้าวหอคอยโอสถโออาสมราคาจริงๆแต่ไม่รู้ว่าโอสถอร่อยเก็บไว้ที่ไหนอะ
พวกเจ้ามาได้ยังไงข้ากำลังจะฝากคนส่งข่าวไปหาพวกเจ้าพอดี
<laughs> ก็มาเอาโอสถกับเจ้านะสิ แล้วมาช่วยเจ้าพิชิตเพลิงอัคคีตรีสหัสด้วยถ้าไม่มีข้าช่วยรับประกันได้เลยว่าทำไม่สำเร็จแน่นอนฮะ
หืม <laughs> เพราะอะไร
เพลิงอัคคีตรีสหัสในตอนเนี้ยแม้แต่สามผู้นำใหญ่ของหอคอยโอสถก็ยังทำอะไรไม่ได้หรือว่าเจ้าคิดจะใช้กำลังพิชิตเหมือนพลังหทัยดาวตกของสำนักนายอะ
หรือเจ้ามีวิธีอะไร
ข้าต้องมีวิธีอยู่แล้วถ้าว่าเจ้าต้องรับปากข้าก่อนต่อไปเจ้าต้องเอาสมุนไพรของสงจ้านมาปรุงเป็นโอสถให้ข้ากินทุกวัน
เฮ้ย ยายหนู นี่ไม่พ้นเรื่องโอสถเลยนะ สมุนไพรชุดนั้นของสงจ้านก็จะรีบปรุงโอสถให้เจ้านะ อ่ะ เจ้ากินโอสถพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน อืม
ฮะ เจ้าทำอะไรอ่ะเอามาให้ข้านะเอามาให้ข้าเออเอามาให้ข้าเร็ว
อืม ยายหนูเพลิงอัคคีตรีสหัสนั่น
เฮ้ย ฟังใจเถอะยกให้เป็นหน้าที่ข้าเอง ฮะ ข้าได้ยินพี่เสี่ยวอีเซียนบอกว่าเจ้าเคยฝ่าทะลวงเข้าไปในดาราจักรเพลิงอัคคีตรีสหัสที่เจ้าเห็นน่าจะมีลักษณะเช่นนี้ละมั้ง
นี่คือเพลิงอัคคีตรีสหัสฉบับย่อส่วนชัดๆ
ฮะ ข้ากลับไปเผาครั้งนี้ตั้งใจสืบข่าวเพลิงอัคคีตรีสหัสมาด้วยนั่นเป็นไฟวิเศษที่บังเกิดปัญญายาณแล้วไม่มีทางยอมซิโรราบใครแน่นอน เฮ้ยอีกอย่างรู้หรือไม่เหตุใดเพลิงอัคคีตรีสหัสถึงมีรูปร่างเหมือนเผ่าข้า ฮับ เพราะเพลิงอัคคีตรีสหัสเผ่าข้าเป็นผู้ชุบเลี้ยง
เจ้าว่าไงนะ
ตอนที่เพลิงอัคคีตรีสหัสยังเป็นตัวอ่อนก็ถูกผู้อาวุโสของเผ่าข้าพบเข้า ผู้อาวุโสท่านนั้นได้ทิ้งตรามังกรเอาไว้ นี่จึงเป็น เหตุผลที่มันมีรูปร่างเหมือนเผ่าข้ายังไงล่ะ
เช่นนั้นเหตุใดเพลิงอัคคีตรีสหัสถึงถูกผนึกไว้ที่ดาราจักรในหอคอยโอสถได้
หลังจากผู้อาวุโสท่านนั้นหายตัวไปเพลิงอัคคีตรีสหัสส่งต่อกันหลายปีจึงถูกหอคอยโอสถผนึกไว้สำหรับรายละเอียดข้าก็ไม่รู้เล่า
ที่แท้เพลิงอัคคีตรีสหัสก็มีเจ้าของอยู่แล้ว เช่นนี้ก็ไม่มีโอกาสพิชิตมันแล้วสิ
ใครบอกว่าไม่มีโอกาสกันข้าปลูกตรามังกรให้เจ้าก็จบแล้ว ฮะ นี่เป็นโลหิตมังกรโบราณที่ข้าแอบขโมยออกมาจากเผ่ายื่นมือออกมาสิ
เออแอบเอาออกมาเหรอ
นี่วางใจเถอะ พวกเขาไม่กล้ามาหาเรื่องข้าหรอก
มีตรามังกรนี่ก็พิชิตเพลิงอัคคีตรีสหัสได้เหรอ
เฮ้ย ไม่ง่ายขนาดนั้น จะรับสิ่งนี้ไป พอเข้าไปในดาราจักรหาวิธีเอาเลือดที่เหลือนี้ทาไปบนหน้าผากของเพลิงอัคคีตรีสหัสให้ได้ จากนั้นตรามังกรที่ซุกซ่อนในร่างมันจะถูกกระตุ้น ถ้าว่าข้าขอเตือนว่าต้องรอให้มันเผาผลาญพลังไปจนหมดก่อนค่อยลงมือ อัตราความสำเร็จถึงมีสูงมาก
หากว่าล้มเหลวล่ะ
เออคือว่า ตรามังกรมีผลตรงข้ามกัน หากเจ้าล้มเหลว มีความเป็นไปได้เดียวคือ มันจะ ควบคุมเจ้ากลับอะ
นี่
<laughs>
เฮ้ย
ผลของความล้มเหลวรุนแรงมากเซียวเหยียนจะไม่ควรเสี่ยงอันตรายนี้
ไม่ทำเช่นนี้ไม่มีทางพิชิตเพลิงอัคคีตรีสหัสได้เลย อะถ้าว่าจะวางใจ ระดับของตรามังกรนี้สูงกว่าที่ตัวของเพลิงอัคคีตรีสหัสมาก ขอเพียงเวลาเหมาะสม เจ้าจะต้องพิชิตมันได้แน่นอน
ได้ข้าเชื่อเจ้า แม้จะมีโอกาสริบหรี่ข้าก็จะลองดู วางใจเถอะข้ารู้หนักเบา เมื่อเดินทางไกลมาถึงทวีปมัดฉิมแล้วจะกลับไปมือเปล่าไม่ได้เด็ดขาด
ตัวอย่างตอนต่อไป